นักบินหนุ่มชาวเกาหลีใต้สารภาพ บางครั้งรู้สึกอิจฉาคนไทย อยากให้คนเกาหลีเป็นแบบคนไทยบ้าง คนเกาหลีดูปิดตัวและเคร่งเครียดเกินไป พร้อมเผยประเทศไทยเปรียบเสมือน melting pot หรือหม้อหลอมละลาย ที่รวบรวมคนจากทั่วโลกต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมไว้ที่เดียวกัน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้เรื่องราวในวันนี้จะเป็นการ based on true story นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแอดมินบังเอิญได้ไปเจอกับนักบินหนุ่มสายการบิน low cost แห่งหนึ่งของเกาหลีใต้โดยบังเอิญนะครับ ที่ร้าน The Moon อโศกเพชรบุรีนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ตรง MRT เพชรบุรีตรงข้ามกับตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับแอดมินก็ไปนั่งดื่มนั่งกินกับเพื่อน 2 คนนะครับ พอตกดึกมันก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ อายุประมาณ 30 กว่าๆนะครับ ลักษณะเป็นเอเชียตะวันออกนะครับ เอเชียตะวันออกคือโซนเกาหลี ญี่ปุ่นจีนอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นชาติอะไรนะครับ ก็นั่งอยู่กับเพื่อน ในร้านก็จะมีพนักงานคอย entertain มาเดินคุยนะเดี๋ยวคุยโต๊ะนั้น เดี๋ยวคุยโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ตกดึกเริ่มกึ่มๆแอดมินก็หันไปมองเขาครับ ก็โบกมือดักกวักมือเรียกครับ มานั่งด้วยกันไหมเห็นนั่งคนเดียวดูเหมือนจะเหงาครับ ก็นั่งคนเดียวกินเบียร์ขวดสีเขียวนะครับ สั่งมา 3 ขวด ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะเขินนะครับเขาก็ปรากฏว่ายกขวดมายกแก้วมาครับ ก็มานั่งด้วยกัน ก็เลยถามว่าเออ ไปไงมาไงล่ะ มาจากประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่ามาจากเกาหลีนะครับ ก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไมมานั่งดื่มคนเดียวล่ะเขาบอกว่าเขามาเลโอเวอร์ที่กรุงเทพเลโอเวอร์ก็คือแวะพักนั่นเองนะครับอ้าวเขาบอกว่าเขาเป็น co-pilot First Officer นะครับ First Officer ก็คือผู้ช่วยนักบินคนที่1นะครับ ก็คือเป็นรองกัปตัน กัปตันก็คือใหญ่สุดรองลงมาก็คือ First Officer นี่แหละครับ ก็เป็นสายการบินก็ถามว่าสายการบินอะไรเหรอเขาก็บอกว่าเป็นสายการบิน low cost แห่งหนึ่งของเกาหลีใต้นะครับ ก็อยากรู้นะครับเขาก็เลยกดให้ดูว่าสายการบินอะไรครับแอดก็รู้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็เลยถามว่าชื่ออะไรเขาบอกว่าชื่อเจเจนะครับ ก็บอกแค่ชื่อเจแค่นี้พอนะครับ เรื่องกัปตันเรื่องอะไรเงี้ยเป็นความลับของบริษัทนะครับ บอกชื่อสายการบินเต็มๆไม่ได้ บอกชื่อจริงกัปตันไม่ได้ นักบินไม่ได้นะครับ เป็นความลับครับ ก็เลยถามเขานะครับว่าเออแล้วทำไมเลือกมานั่งร้านนี้ล่ะเขาบอกว่าโรงแรมที่เลโอเวอร์นะครับมันก็อยู่ตรงแถวแถวแยกเพชรบุรีนะครับ ก็ไม่ระบุชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับเขาก็บอกเดินมาตอนแรกจะไปร้านข้างๆ ชื่อร้านโปเตโต้นะครับ แต่ว่าไปแล้วก็ไปปะกับลูกเรือใน flight เขานะครับเขาก็เลยแบบว่าเขาเป็นนักบินนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นหัวหน้าลูกเรืออีกทีนึงอะไรอย่างงี้ ลูกเรือก็คงอยากจะมีเวลาส่วนตัวเขาก็เลยแบบไม่อยากไปนั่งแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกันไม่สะดวกก็เลยเดินมาก็เลยมาเจอร้านเดอะมูนก็เลยแวะเข้ามาครับ ก็เลยได้มาปะกับแอดมินแทนนะครับ ก็เลยถามอายุเท่าไหร่อายุเขาก็อายุ 33 ปีแล้วนะครับแอดมินก็คุยไปเรื่อยๆก็เข้าเรื่องนะครับ เออ มาจากเกาหลีใช่ไหมได้ยินเรื่องดราม่าเกาหลีไทยไหม ก็ที่มีนักท่องเที่ยวไทยนะครับ ไปติดตมเกาหลีเยอะๆจนเป็นประเด็นดราม่าเขาบอกอ๋อเขาก็พอได้ยินเขาก็ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับข่าวนี้ก็ถามเขานะครับเขาก็ถามกลับนะครับว่าแล้วคุณคิดว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เลยบอกว่าเออก็ยอมรับนะว่าก็มีคนไทยจำนวนหนึ่งที่แบบว่าหลบหนีเข้าไปอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ ทำคดีต่างๆ เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีคดีที่ว่าจับคนไทยที่แบบว่ายาเสพติด17 17 คนใช่ไหมครับ ล่าสุดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าซึ่งก็บอกว่า แต่ว่าคนที่เขาไปเที่ยวอ่ะที่ดีๆ ก็มีนะ แต่ว่าทำไมถึงแบบว่า ไม่ผ่านตมกันเยอะมากเลยนะครับเขาบอกแล้วก็บอกเขาว่าเออเรามีปัญหาแค่ที่เกาหลีนะที่ญี่ปุ่นแบบว่าเข้าได้สบายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าก็เพราะว่าตมมัน stereotype ไง เออ stereotype ก็คือแบบว่าก็คือมองแบบเหมารวมนะครับก็คือถ้ามาจากไทยก็คือต้องแบบว่าตราเอาไว้ก่อนแล้วว่าประมาณนี้นะครับเขาใช้คำว่า stereotype แล้วก็บอกเขาโอ้ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ดีนะสำหรับคนที่เขามีเจตนาดีอยากจะไปเที่ยว ถ้าคุณจะทำอย่างเงี้ย ฉันแนะนำว่าคุณกลับไปมีวีซ่าเหมือนเดิมดีไหมก็คือคัดกรองไปเลยตั้งแต่ต้นใครมีวีซ่าก็เข้าไปก็จบจะได้ไม่ต้องนั่งปวดหัวติดตมกันแบบนี้ เขาก็แบบว่าเขาก็นิ่งๆไปนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรต่อ ก็นั่งคุยนั่งดื่มกันไปนะครับ ก็สัมผัสได้ว่านักบินท่านนี้นะครับ เป็นคน friendly กว่าชาวเกาหลีที่เราเคยได้ยินมาว่าเออเขาแบบค่อนข้างจะปิดตัวมีความเป็น private สูง ก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เขาบอกว่าเขาเป็นนักบินแล้วก็แถมยังบอกอีกนะครับว่าเป็นสายการบินอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยเดาว่าคราวหน้าเขาน่าจะมาเลโอเวอร์อีกเรื่อยๆ ก็เลยบอกว่าแลกไลน์กับฉันไว้สิเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเธอจะมานั่งร้านนี้อีกก็เรียกได้เพราะว่า คอนโดแอดมินก็อยู่ใกล้ๆนะครับเออเขาก็ให้แลกไลน์กันไว้นะครับ ทีนี้นั่งไปสักพักร้านจะปิดแล้วครับ ร้านก็เลยเชิญเราสามคนนะครับ ออกไปข้างนอก <laughs> เออลืมบอกนะครับว่ากัปตันคนไหนกัปตันคนที่กางเกงสีเหลืองเสื้อยืดสีขาวนะครับ ชุดรอบกลางคืนนะครับ ร้านก็เลยเชิญออกไปนั่งข้างนอกนะครับ นั่งต่อได้ครับกัปตันก็สู้นักบินก็สู้ตายนะครับ ก็ออกไปนั่งดื่มกันข้างนอก จนถึงตี 2นะครับร้านพนักงานก็คือกลับไปก่อนแล้วนะครับ พวกเราค่อยกลับนะครับ ระหว่างนั่งดื่มอยู่นะครับ นักบินก็ถามเพื่อนแอดมินหน้าคุณเนี่ยนะเหมือนดาราฮ่องกงเลยนะอะไรเงี้ย นักบินท่านนี้ก็มีสายตาแหลมคมนะครับ เพื่อนแอดมินก็เป็นนักแสดงสมทบนะครับ ช่องมากสีแห่งหนึ่งนะครับ พอรู้เข้าก็เพื่อนก็ได้ทีโชว์ IG โชว์โปรไฟล์ให้ดูนะครับ หลังจากนั้นกัปตันนักบินนะครับ ก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็คือภาพที่เพื่อนๆได้เห็นหน้าจอนี้ครับ เพื่อนก็คือเสื้อสีดำนะครับ ส่วนนักบินก็เสื้อสีขาวนะครับ ครับตี 2ก็แยกย้ายครับ เดินกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ ทีนี้วันถัดมาเช้ามา นักบินก็ทักมานะครับ Are you okay hangover ก็บอกประมาณว่า โอเคไหมเมาค้างหรือเปล่าแอดมินก็บอกโอ้จะเหลือหรือเมาค้างอยู่หน้าคอมตอนนี้หน้าคอมโต๊ะทำงานแอดมิน work from home นะครับนานๆเข้าออฟฟิศทีนะครับ ก็ถามเขาว่า วันนี้มีแผนไปไหนไหมล่ะเพราะว่า flight เขา ออกเช้าตรู่เกือบตี 2ของวันถัดไปนะครับ กลางวันก็ว่างนะครับ ก็เลยถามเขาว่าถ้าไม่มี plan ก็ไปกินข้าวเที่ยงที่ตึกสิงห์ไหมล่ะ เขาก็บอกว่า sound good ก็คือฟังดูดีนะ ก็เลยนัดกันนะครับ เที่ยงครึ่งเจอกันตึกสิงห์ ครับถึงเวลาก็เจอกันตึกสิงห์แอดมินก็บอกว่าเออให้คุณเลือกเลยเพราะว่า คุณอยากกินอะไรก็เลือกไป มันก็มีร้านอาหารเกาหลีนะครับ ก็บอกว่าเกาหลีไหมล่ะเขาก็ไม่ก็เดินวนไปวนมา แล้วเขาก็บอกว่างั้นให้แอดมินเลือกอ่ะก็ โต้กันไปโต้กันมางั้น กินอาหารไทยได้ไหม เขาบอกว่ากินได้นะครับ ก็เลยไปเจออาหารไทยร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Simmer by Praha หรือว่า Simmer by Prague นะครับ มันชื่อว่า Prague แต่ว่าเป็นร้านอาหารไทยนะครับ เขาก็ทานได้ทุกอย่างนะครับแอดมินเช็คก่อนสั่งแล้วเขาบอกทานได้หมดเลยแอดมินก็เลยสั่งเมนูแรกก็คือลาบเหนือ เมนูที่ 2 ก็คือพะโล้ค้างคืน 1 คืนนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งให้เขาเลือกจิ้มนะครับเขาก็จิ้มมาเป็นใบเหลียงผัดไข่กุ้งแห้งนะครับ ก็สั่งอาหารไปเรียบร้อย แล้วก็นั่งรออาหารระหว่างที่ คุยกันนะครับเขาก็ถามคำศัพท์ภาษาไทยหลายอย่างเหมือนมีความรู้ภาษาไทยมาก่อนหลายคำนะครับแอดมินก็ถามเอ้าทำไมรู้ภาษาไทยเยอะจัง เขาบอกว่าตอนเรียน Aviation ที่อเมริกานะครับเขามีนักเรียนการบินจากประเทศไทยที่เรียนด้วยกันอยู่ 4 คนนะครับ ก็เลยได้เรียนรู้จากเพื่อนคนไทยนะครับแอดมินก็ถามว่าแล้วจบมาได้เจอเพื่อนคนไทยบ้างไหม บอกว่าไม่ค่อยได้เจอ flight เขามากรุงเทพมัน landing กลางดึกนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้อยากโทรไปรบกวนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าประเทศไทยไม่เจอนะครับ มีไปบังเอิญเจอตอนที่แบบว่าเพื่อนเขาไปเกาหลีนะครับ ก็ไปปูซานแล้วเขาก็อยู่ปูซานพอดีนะครับ ก็เลยเห็นออนไลน์ว่าต่างคนต่างอยู่ปูซานก็เลยได้เจอกันที่นู่นนะครับ จากนั้นเขาก็บอกว่าประเทศไทยนี่นะ คนไทยดูมีความเป็นตะวันตกมากกว่าเกาหลีนะมากกว่าเกาหลี มากกว่าจีน มากกว่าญี่ปุ่นนะครับ มีความ open แล้วก็ friendly เป็นมิตรมากกว่า เขาบอกว่าที่เกาหลีจะไม่เป็นแบบนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบว่าสังคมตัวใครตัวมันนะครับ แบบว่าไม่มีการมาเดินผ่านกันยิ้มให้และทักทาย แล้วก็จะไม่คุยถ้าไม่รู้จักกัน แล้วมันก็มีเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเพราะว่าถ้าไม่รู้จักจะไม่ทักทายไม่คุยไม่ยิ้ม ก็เลยบอกเออมันก็เป็นวัฒนธรรมใครมันแตกต่างกันเนาะอะไรอย่างนี้ คนไทยก็อาจจะเปิดมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตามร้านอาหารอย่างนี้จะไม่มีนะแบบว่าเห็นนั่งอยู่คนเดียวแล้วโบกมือทักทายคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าไม่รู้จักก็คือจะไม่คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปเกาหลีนะมันคุณก็จะเห็นว่าเขาอยู่ใครอยู่มันไม่ได้มาสนใจทักกัน และบางครั้งก็จะเลยดูเหมือนว่าคนเกาหลีดูหน้าเคร่งเครียดซีเรียสอยู่ตลอดเวลา นักบินก็กล่าวต่อนะครับ บอกว่าโดยส่วนตัวแล้วนะ ฉันอยากให้เกาหลีคนเกาหลีเนี่ยเป็นแบบคนไทยบ้างนะ บางทีเขาบอกว่าเขารู้สึกอิจฉาคนไทยนะครับเขาใช้คำว่า I envy นะครับก็คือฉันอิจฉานะครับ ก็คือ อยากให้คนเกาหลีมีวัฒนธรรมแบบไทยๆครับ ยิ้มแย้มคุยกันอะไรอย่างเงี้ย open มากกว่าอะไรเงี้ย แอดมินก็เลยโอเคเขาส่งมาให้ก็เลยแบบถ่อมตัวนะครับก็ใช่แหละไทยก็เป็นคนง่ายๆ friendly คุยได้หมดถ้าสดชื่น แล้วถ้ายิ่งเมาก็จะเป็นแบบทวีคูณแบบเมื่อคืนยังไงล่ะ <laughs> นะครับ แล้วก็เลยบอกว่า แต่ว่าด้วยความที่คนไทยดูเป็นคนง่ายๆ แล้วก็ไม่เครียดจนเกินไป แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแย่นะ มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าประเทศเราทำไมถึงเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ตลอดเวลาและไม่ถึงขั้นประเทศที่พัฒนาแล้วสักทีเนาะ ถ้าวันหนึ่งคนไทยลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังแบบเกาหลีแบบญี่ปุ่นก็อาจจะหลุดพ้นการเป็นประเทศกำลังพัฒนาได้ แต่ว่าอันนั้นคนไทยก็ต้องแลกมาด้วยความเครียด ถึงตอนนั้นประเทศไทยก็อาจจะไม่ได้มี character แบบที่ชาวโลกเห็นในทุกวันนี้ก็ได้นะครับแอดมินก็พูดประมาณนี้ วงเล็บแอดมินพูดจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยคนไทยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นมุมมองของแอดมินเองนะครับ แต่ละคนสามารถมีมุมมองที่แตกต่างกันได้นะครับ จากนั้นนักบินก็คุยต่อนะครับบอกว่าที่เกาหลีนะบ้านไหนถ้ามีลูกชาย พออายุ 30 พ่อแม่ก็จะถามถามถามคะยั้นคะยอว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน เมื่อไหร่จะสร้างครอบครัว ที่ประเทศไทยเป็นเหมือนกันไหมแอดมินก็บอกอ๋อที่ประเทศไทยคงจะถามเพราะอยากรู้แหละ แต่ก็ พอรู้แล้วว่าจะแต่งหรือไม่แต่งจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็คือแล้วแต่ลูกให้ลูกตัดสินใจไม่ได้คะยั้นคะยอขนาดนั้น แต่ก็อาจจะมีบ้างถ้าเป็นแบบคนไทยเชื้อสายจีนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีลูกชายคนเดียว นักบินก็บอกว่าที่เกาหลีอ่ะนักท่องเที่ยวน้อยนะไม่เยอะเท่าที่กรุงเทพเลยอ่ะที่กรุงเทพนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็มีหลากหลายเชื้อชาติมากก็ครั้งหนึ่งไปเข้าสารนะนักท่องเที่ยวเยอะจนแบบว่าไม่สามารถเดินได้นะครับ ก็เลยแบบว่าคงจะไม่กลับไปอีกแล้วดูแออัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันจะมีศัพท์อเมริกันคำหนึ่งนะที่เขาเรียกว่า melting pot melting ก็คือละลาย pot ก็คือหม้อนะครับ ก็คือแปลมาว่าเป็นหม้อหลอมละลายนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นเหมือนหม้อหลอมละลายนะครับ ที่เอาคนจากทั่วโลกมารวมตัวอยู่ที่เดียวกันนะครับ แอดมินก็บอกเออคิดในใจนะครับนี่ก็แง่แหละก็คือ Bangkok เป็น the world most visited city นะครับก็คือเป็นเมืองที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในโลกนะครับ หลายปีซ้อนด้วยนะครับ ก็เลยถามเขาว่านี่รู้จักจ๊อดแฟร์ไหมเคยไปไหม เขาก็ทำหน้างงๆก็เลย search รูปให้ดูนะครับบอกว่าเนี่ยมันอยู่ห่างจากที่นี่ไป 1 สถานี หรือจะเดินไปก็ได้นะ ถ้าเธอไปเจอจ๊อดแฟร์เธอจะเจอเพื่อนเยอะมากนักท่องเที่ยวเกาหลีเยอะมาก นึกว่าอีแตวอนนะครับ วันหลังลองไปเดินเล่นนะครับ ชี้เป้าให้นะครับ นักบินก็ถามแอดมินกลับนะครับว่าเคยไปเที่ยวเกาหลีไหมแอดมินก็เคยไปนานแล้วตั้งแต่ยังไม่มีดราม่าเรื่องเข้าไม่ได้ครับ10 ปีที่แล้วนะครับ นักบินก็ถามว่าไปไหนมาบ้างล่ะ ก็บอกก็คืนแรกนอนที่ซูวอนคืนนึงนะฮะหลังจากนั้น2คืนก็นอนที่โซลที่โซลก็ไปเที่ยวพระราชวังเคียงบกคลองชองเกชอนนะครับ ไปเมียงดง ไปเอนโซทาวเวอร์ ไปเอเวอร์แลนด์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถามแอดมินต่อนะครับว่าเป็นคนกรุงเทพเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนจากที่ไหนแอดมินเลยบอกอ๋อเป็นคนอุบล แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วมาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วแอดมินก็บอก20กว่าปีแล้ว เขาก็ถามประวัติต่อครับแอดมินก็เลยบอกว่าโอเคเกิดมาก็อยู่ที่อุบลจนเรียนจบม.6 จบม.6 แล้วก็ เข้ามาเรียนมหาลัยในกรุงเทพแล้วก็ยิงยาวตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับ ไปอยู่อุบลเป็นการถาวรเลยเขาก็ถามว่าแล้วกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ปีละกี่ครั้งแอดมินก็บอกปีละ3ครั้งนะครับ เขาก็บอกว่าอุบลอยู่ตรงไหนแอดมินก็บอกอ๋อมันก็อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับอยู่ติด2ประเทศประเทศลาวและเขมรคราวนี้ก็เข้าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ ทำไมก็คือมาถามคนที่ทำคอนเทนต์ประมาณนี้ด้วยพอดีเลยครับแอดมินบอกอ๋อ เริ่มต้นที่ลาวก่อนเลยกันนะเพราะว่าเรากับลาวเนี่ยไทยกับลาวสามารถพูดกันรู้เรื่องคนละภาษานะแต่ว่ามันคล้ายกันแล้วมันฟังกันรู้เรื่องแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์นะครับเขาบอกว่าแปลกดีเนาะแล้วเขาก็บอกว่าที่จีนเกาหลีญี่ปุ่นนะก็จะมีศัพท์บางคำที่คล้ายกันแต่ว่าลาวกับไทยนี่คือแบบฟังกันรู้เรื่องแบบไม่ต้องใช้ล่ามแปลเลยนะครับภาษามีลักษณะคล้ายกัน นอกจากภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีก็ยังมีความคล้ายๆกันนะครับแต่สรุปว่าลาวกับไทยก็ความสัมพันธ์ต่อกันไม่ได้ดีเท่าที่ควรตามที่มันควรจะเป็นกลับเป็นว่าลาวเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเวียดนามมากกว่าเนื่องด้วยว่าเวียดนามมามีอิทธิพลในลาวนะครับแอดมินก็พูดไปเรื่องเกี่ยวกับไทยกับลาวก็เลยก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจจริงๆเราควรจะสนิทกันมากกว่านี้แต่จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราต่างคนต่างฟังภาษากันออกมันเวลามีการกระทบกระทั่งกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเถียงกันรู้เรื่องมันก็เลยมีการ fighting กันตลอดเวลาในขณะที่ลาว นินทาเวียดนามหรือเวียดนามนินทาลาวมันก็จะฟังกันไม่รู้เรื่องสรุปก็คือเขาก็อาจจะด่ากันหรือว่าตีกันแต่ว่าต่างคนต่างฟังไม่รู้เรื่องก็เลยจบไปนะครับ ทีนี้เขาก็ถามแล้วเขมรล่ะโอ้เขมรนี่แบบว่า <laughs> เขมรนี่คือนะ ตามโลกโซเชียลไม่ค่อยถูกกันนะเพราะว่าวัฒนธรรมก็มีความคล้ายกันเนาะอะไรที่มาดังๆในไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารการเต้นรำโขนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมามีชื่อเสียงในไทยชาวเน็ตกัมพูชาก็จะบอกว่า มีต้นกำเนิดมาจากเขมรอะไรเงี้ยมีการเคลมนะครับคราวนี้เกาหลีก็เอาบ้างเนี่ยจีนก็เป็นนะจีนก็บอกว่า กิมจิอ่ะ มี original มาจาก ประเทศจีน แต่ว่ามันมีชื่อเสียงที่เกาหลีใต้นะครับ ทางเอเชียตะวันออกก็มีการเคลมไม่แพ้บ้านเรานะครับ แล้วก็ถามต่อว่าแล้วเวียดนามล่ะ เวียดนามนี่ก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะมันจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่มากเลยเขามีกลุ่มท่องเที่ยวแบบชอบมาเที่ยวประเทศไทยมีสมาชิกเกือบ 500,000 คน คนที่ชอบก็ชอบแต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่แบบว่าอยากจะเอาชนะไทยอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่อง กีฬานะครับ โดยเฉพาะฟุตบอล แล้วเขาก็บอกว่าโอ้เขารู้เรื่องฟุตบอลดี เพราะว่ามีโค้ชเกาหลีใต้ชื่อปาร์คฮังซอเนี่ยไปคุมเวียดนามนะครับบอกว่า ชาวเกาหลีเนี่ยรู้เรื่องฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เยอะเพราะว่ามันจะมีทีวีช่องหนึ่งน่ะ ถ่ายทอดสดฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วแอดมินก็บอกอ๋อมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะที่แบบว่าโค้ชเกาหลีปาร์คฮังซอต้องมาเจอโค้ชไทย ซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติไทย ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าอากิระนิชิโนะนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นคัดเลือกบอลโลกโซนเอเชียอะไร something นะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบว่า เหมือนเป็นการแข่งขันกันระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่นไปไกลๆนะครับ ก็เลยเป็นที่สนใจ อาเซียนฟุตบอลก็เลยเป็นที่สนใจในสายตาของชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีใต้ เขาก็บอกว่าเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีนเนี่ยเอเชียตะวันออกเหล่านี้ก็ไม่ค่อยถูกกันหรอก โดยเฉพาะเกาหลีใต้จะไม่ชอบจีนกับญี่ปุ่นเลย เพราะว่าในอดีตถูกสองประเทศนี้รุกรานนะครับ แล้วก็จีนเนี่ยก็ชอบมาเคลมคล้ายๆกับเขมรนี่แหละครับ อย่างกิมจิที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ บอกว่าจีนเนี่ยชอบขยายอิทธิพลไปทั่วเลยอะไรนี้ก็เออใช่เนี่ย ตอนนี้ก็มีอิทธิพลเหนือศรีลังกา ลาวเขมร แล้วนักบินก็บอก เวียดนาม ฟิลิปปินส์ก็โดนกรณีทะเลจีนใต้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าดูท่าไม่ชอบจีน แต่ว่านักบินเรียนจบ major ภาษาจีนมานะครับ นักบินก็พูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว เขาบอกว่าพูดได้คล่องแคล่วกว่าภาษาอังกฤษด้วย ก็เลยเป็นการงงนิดนึงนะครับ สรุปว่ากรณี ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านของเอเชียตะวันออกกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็คือพอๆกันเลยนะครับ เอาละครับ คุยไปตั้งนานแล้วอาหารก็มาลงแล้วครับ ก็ ปล่อยให้เขาทานอาหารไปสักพักหนึ่งก็เริ่มเช็คแล้วครับว่า ชอบเมนูไหนที่สุดในบรรดา 3 เมนูนี้นะครับ เขาก็เรียงลำดับให้นะครับว่าชอบลาบเหนืออันดับ 1 แล้วก็ใบเหลียงผัดไข่กุ้งแห้งอันดับ 2 แล้วก็พะโล้ค้างคืนชอบอันดับ 3 เพราะว่าพะโล้นี่มันออกแนวจีนๆก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ ดูท่าทางจะแค้นฝังหุ่นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าในบรรดาอาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันว่าอาหารไทยนี่คือ the best นะครับ ดีที่สุดครับ แอดมินก็โอ้ยจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเออ แล้วก็เลยบอกว่าอาหารไทยแบบว่ามัน full of flavor นะครับ มีครบทุกรสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด หรือว่ารสชาติขมยังมีเลยนะครับ แอดมินก็เลยบอกเออมันก็จริงนะมัน full มันหลากหลายรสชาติจริงๆ คนไทยชอบปรุงแต่งชอบ adapt นู่นใส่นี่ใส่นั่นอะไรอย่างนี้ ส่วนเวียดนามอาหารเวียดนามอันนี้แอดมินพูดนะครับว่าเขาก็จะออกแนวแบบว่าจืดๆ plain ๆเนาะ แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่แทบจะไม่ปรุงอะไรเลย คือเขาต้องการคงความรสชาติของธรรมชาติไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเอง ครับรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็แอดมินก็เรียกเช็คบิลแอดมินก็กะว่าเดี๋ยวรอบนี้เลี้ยงเขาก่อนละกันรอบหน้าให้เขาเลี้ยงอะไรก็ รีบ เอากระเป๋าออกมาหยิบบัตรเครดิตมารูดนะครับก็บอกไม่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 เดี๋ยวเขาจ่ายเขาก็พูดเหมือนแอดมินพูดเลยว่าครั้งนี้ฉันจ่ายก่อน maybe ครั้งต่อไปอาจจะเป็นคุณจ่ายอะไรเงี้ย ก็แย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายโอเค อยากจ่ายเอาเลยตามสบายนะครับ เช็คบิลออกมา 800 กว่าบาท 3 อย่างนะครับ เสร็จแล้วแอดมินก็จะขึ้นไปทำงานต่อนะครับ ก็ถามว่าแล้วจะไปไหนต่อล่ะเขาก็บอกว่าเอออาจจะนั่ง MRT ไปลงสุขุมวิทไปเดินเล่น เขาก็ถามแอดมินว่า เธอมีคำแนะนำ souvenir นะครับ ของฝากให้ภรรยาไหม แอดมินก็เลยบอกกางเกงช้างไงล่ะ <laughs> ฉันเห็นเกาหลีชอบใส่กางเกงช้างเป็นคู่ที่จ๊อดแฟร์ซื้อไปสิอะไรเงี้ยก็ขำนะครับ ระหว่างทางเดินไป MRT นะครับรถไฟใต้ดินแอดมินก็ถามเขาว่า คุณขับเครื่องบินอะไร Boeing หรือ Airbus เขาก็บอกขับ Boeing 737 นะครับ แล้วก็ถามว่าแล้วขับ Airbus ได้ไหม เขาบอกว่ายังไม่ได้ apply หรือว่าสมัคร license ของ Airbus นะครับ เพราะว่า เขาต้องการจะโฟกัส เพื่อที่จะเป็นกัปตันของ Boeing ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปสมัคร Airbus ตอนนี้นะครับ มันก็จะต้องเสียชั่วโมงไปให้ Airbus Boeing ก็จะชั่วโมงไม่ได้นะครับบอกว่าอีก 2 ปีนะถ้าเขาบินต่อเนื่อง Boeing เขาก็จะได้เป็นกัปตันนะครับเขาบอกว่าเขาต้องทำเพื่อเมียเพื่อภรรยาเขานะครับเขาก็บอกว่าเขาหวังว่าเขาจะทำได้แอดมินบอกโอ้เธอทำได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็เลยบอกว่า I have to เขาบอกฉันต้องทำให้ได้เหมือนว่าทำฉันต้องทำเพราะว่าความจำเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ส่งเขาลงบันได MRT แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ พอตกดึกก่อน flight เขาแอดมินก็เลยส่ง message ไปว่าเออขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็มี flight ที่ดีงาม แล้วก็เดี๋ยวมาดื่มกันใหม่ตอนที่คุณมาแวะเลโอเวอร์กรุงเทพครั้งหน้านะ เขาบอกโอเคขอบคุณมาก ฉันกำลังเดินทางไปสนามบินเลยเขาบอกว่าได้เจอคุณนี้เต็มไปด้วยความเรื่องราวสนุกสนานเฮฮานะ แล้วก็บอกว่า see you soon แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะครับ ครับนั่นแหละครับทุกคนก็เป็นเรื่องราว based on true story ของแอดมินและ นักบินชาวเกาหลีใต้นะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่บังเอิญเจอนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ เคยเจอแล้วก็สัมภาษณ์กันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้า RCA นะครับโอป้าออกมาจากรูท66 เดินมาก็มา เห็นแอดมินนั่งอยู่มาขอชิมก๋วยเตี๋ยวหน้าตาเฉยครับแอดมินก็ให้ชิมนะครับก็เลยชิมแล้วก็จะขอสัมภาษณ์ต่อนะครับ ใครยังไม่ได้ชมไปชมได้นะครับนี่ EP 261 นะครับ เรื่องเล่าจาก RCA นะครับ โอเคสำหรับ EP นี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดเมนต์ใต้คลิป แลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบเรื่องราวที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมเม้นไว้นะครับ ถ้ามีเจอนักท่องเที่ยวใหม่คราวหน้าจะได้เอามาเล่าให้ฟังกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ก่อนไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ